โอ้โห นี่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 ไม่ได้มีง่ายๆนะนานๆทีจะมีมาหนนึงนะครับ ที่ดินใกล้ภูเขามากอยู่ในชุมชนเลยนะ แล้วข้างหลังผมนี่ที่เขาจัดคอนเสิร์ตขนาดใหญ่กันเลยนะครับ อยู่ที่ไหนยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนี่ให้ดูก่อน มีไฟฟ้าให้ มีประปาให้ นี่ปีนขึ้นไปบนภูเขาสบายๆเลยนี่อยู่ในเทือกเขาเลยนะครับ แต่เพื่อนบ้านนี่โอ้โหรอบด้านเลยนะครับอ่ะอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงแปลงละเท่าไหร่ ตามผมบอยสิทธินคราชมาเลย แต่ให้รู้ว่าคุ้มแล้วกันนี่ดูดิดูดิดูดิดูบรรยากาศก่อนแล้วกันนี่ดูเพื่อนบ้านอ้าวมองไปเต็มไปหมดเลยนะครับ ป่าเขาลำเนาไพรอยู่คู่กับธรรมชาติ อยู่คู่กับบ้านเรือนในชุมชนนี่เลยอ่ะตามผมบอยสิทธินคราชมาเลยแม่พูดแล้วตื่นเต้นเพราะว่าที่สวยๆอย่างนี้มันไม่ได้มีง่ายๆอ่ะตามผมบอยสิทธินคราชมาเลยไปครับ อ่ะมีรั้วให้สี่ด้านเลยอ่ะลุงเด่นครับผมถามนิดนึงรู้แล้วล่ะว่าอยู่ที่ตำบลดอนคาอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีแปลงละไร่ไร่ละเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันผมอยากจะรู้อีกลุงเด่นครับ
ใช่
แถวนี้บ้านคนเยอะไหมอะ
เยอะอยู่
เยอะเลยเหรอ
บ้านหลายร้อยอยู่
หลายร้อยหลังคาเรือนเลย
ใช่
นี่ท่านผู้ชมใครชอบฝากพิมพ์ชอบเขาโอ้โหใจขอเขาเรียกว่ารัวๆให้ลุงเด่นหน่อยละกัน เอ๊ะลุงครับอย่างนี้ครับ ผมถามนิดนึงวิวที่สวยอย่างเงี้ยออกไปตลาดไกลไหมอะ
สิบเอ็ดกิโล
สิบเอ็ดกิโล
ใช่
แล้วอย่างนี้ครับลุงเด่นครับ รู้แล้วว่าอยู่ใกล้ๆวัดเขากำแพง ถ้าชุมชนแถวเนี้ยมีเขาเรียกกับข้าวขายไหม
มีกับข้าวขายที่ตลาดนัดเขาดีสลักแล้วก็ไอ้เสลบยอง
ไกลไหม
ไม่ไกลห้ากิโล
ห้ากิโล หรือออกไปนิดเดียวก็มีตลาดเขาเรียกว่าชุมชนเล็กๆโชห่วย
ใช่
เต็มไปหมดเลย
ใช่
อ่าลุงเด่นครับ ผมรู้แล้วล่ะว่าหนึ่งไร่เนี่ยเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันอยู่ในชุมชนอย่างนี้ เอ๊ะบางแปลงนี่ติดถนนลาดยางเลยเหรอฮะ
ติด
รอบเลยโอ้โหภูเขามันทำไมเยอะจังเลยครับลุงกี่ลูกครับเนี่ยแถวนี้
ซ้อนไปหมดเลย
เนี่ยรอบด้านเลยท่านผู้ชม
รอบด้านเลยอะ
อ่า แล้วลุงเด่นก่อนที่ผมจะถามอย่างอื่นต่อ ตรงนี้เห็นว่าจัดคอนเสิร์ตปีเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ปีนี้แต่ผมไปดูมาแล้วนะรู้สึกว่าจะจองกันจะหมดอยู่แล้วเขาเรียกว่าสุพรรณเตเวลอ่าสุพรรณเตเวลผมพูดผิดต้องขอประทานอภัยภาษาอังกฤษไม่เก่งนะครับ รู้สึกว่ามีนักร้องดารามาเพียบเลย
หักเพียบเลย
โจอี้บอยอ่าอะไรอะเต็มไปหมดเลยนะครับบอดี้สแลมปามี่อะไรเนี่ยมาตรงนี้ทั้งหมดเลยลองไปหาดูแล้วกันนะสุพรรณเตเวลจัดตรงไหนลุงคอนเสิร์ต
ตรงลานนี่เลยอะ
จัดตรงลานนี่เลย แสดงว่าใครซื้อที่ของเราเนี่ยนอนเขาเรียกว่าแอบชมได้เลย
ได้เลย
อ่ารู้สึกวันนี้เขาเรียกว่าจัดคอนเสิร์ตปลายปีนะครับ กลับมาที่เราต่อครับลุงเด่นครับอ่าอย่างเงี้ยครับลุงใช้เงินจองเยอะไหมอ่ะ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ได้
อ่าห้าหมื่นเป็นเจ้าของได้เลย
ได้เลย
แล้วถ้าสมมติวันนี้ลุงเด่นครับ ผมอยากจะได้ที่ตรงเนี้ย จองห้าหมื่นแล้วพรุ่งนี้ไปโอนได้เลยไหม
ได้เลยพร้อมโฉนดมาแล้วอยู่ในมือนี้
ไหนๆขอดูขอดูหน่อยลุงเด่น
อืม
นี่โฉนดของแท้เลย
ใช่
ท่านผู้ชมใครชอบฝากพิมพ์ชอบหน่อยนะครับผมอยู่กับลุงเด่นอยู่ที่ตำบลดอนคาอำเภออู่ทองสุพรรณบุรีแกบอกว่าเนี่ยที่ของแกเนี่ยแปลงละไร่ขายอยู่ไร่ละเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันคุดแดงมีน้ำมีไฟโอนให้ทั้งหมดเลยครบสักกระเบือเยลลบให้หมดเลย ลุงครับแล้วอย่างเงี้ยคนชอบเนี่ยให้โทรมาเบอร์อะไร
เบอร์ลุงศูนย์แปดห้า สี่สองแปดสามเก้าหนึ่งหนึ่ง
ท่านผู้ชมทันไหมฮะ ลุงขออีกเที่ยวหนึ่งครับ
ศูนย์แปดห้าสี่สองแปดสามเก้าหนึ่งหนึ่ง
อ่านี่ท่านผู้ชมเดินมาดูกับผมนี่มันจะมีเบอร์ป้ายของลุงแกอยู่นี่นะครับผู้ชมอ่านทันไหมเดี๋ยวผมอ่านให้ก็ได้ป้ายแดงๆนะครับเบอร์ลุงเด่นนะท่านผู้ชมจดพร้อมผมเลยแล้วกันนะโอ้โหวิวสวยมากอยู่ในชุมชนอีกต่างหากนะครับเบอร์ลุงแกนะศูนย์แปดห้าเป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งเบอร์ไลน์นะครับศูนย์แปดห้านะสามตัวแรกนะ
ใช่
แล้วก็สี่สองเก้า ศูนย์แปดห้าแล้วก็สี่สองเก้าเอ้ยขอโทษขอโทษศูนย์แปดห้าแล้วก็สี่สองแปด สามเก้าหนึ่งหนึ่งท่านผู้ชมอ่าศูนย์แปดห้าสี่สองแปดสามเก้าหนึ่งหนึ่งอ่านี่คือเบอร์ลุงเด่นโทรหาได้ตลอดเลยลุงครับแล้วอย่างเงี้ยครับ มาหาลุงเนี่ยมาชมได้ทุกวันเลยไหม
มาได้ทุกวันเลย
ไม่มีวันหยุดเลย
ไม่มีวันหยุด
มันแปลงเราลุงครับมันแปลงละหนึ่งไร่หมดทุกแปลงเลยเหรอ
ทุกแปลงเลยเท่ากันหมด
แล้วบางคนเขาอยากจะรู้ว่ามันอยู่ใกล้กับอะไรนี่พิมพ์อะไรยังไงดี วัดอยู่ใกล้วัดอะไร
ใกล้วัดเขากำแพง
อ๋ออย่างนี้ก็คืออยากรู้ว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยพิมพ์คำว่าวัดเขากำแพงได้เลย คืออยู่ใกล้ๆกันเลย
ใช่
อ่าท่านผู้ชมยังไงใครเข้ามานะครับขอเคาะหัวใจรัวๆสักคนละ สามสี่ ดวงหน่อยไม่ได้มีง่ายๆนะครับที่สวยๆอย่างนี้นะครับอ่าอย่างสวยอย่างหรูเลยนะครับอยู่ได้จริงแล้วก็สบายคือว่า ไม่ต้องมาทำรั้วแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ต้องทำ
ผมถามลุงเด่นหน่อยน้ำมันมันไม่ท่วมจริงเหรอ
โอ้ไม่มีแล้วนี่อยู่บนเขาแล้ว
นี่อยู่บนเขาแล้ว
อยู่บนเขา
ได้ข่าวว่าสูงกว่าระดับน้ำทะเลนี่ เจ็ดสิบแปดสิบ เมตรเลย
ใช่
ไม่ท่วมแน่นอน
ไม่มีการท่วม
อ่าอันนี้ก็สบายใจได้เอ๊ะแปลงข้างหลังลุงนี่ยังว่างไหม
ไปข้างหลังจะมีว่างอยู่แปลงหนึ่ง
แปลงว่างอีกไว้อีกแปลงหนึ่ง
นั้นก็อยู่ด้านหน้าหมดเลย
อ่าผมขอฟรีได้ไหม
ได้
ได้ด้วย อ่าท่านผู้ชมลองดูแล้วกันนัดลุงเด่นขึ้นมาไปเดี๋ยวให้ลุงเด่นเดินพาดูรอบๆนะครับท่านผู้ชมนี่เมื่อกี้บางคนนะฟังไม่ชัดลมมันแรงมากตรงเนี้ยที่สถานที่ตรงเนี้ยเขาจัดคอนเสิร์ตสุพรรณฟิวเวลอ่าสถานที่จัดคอนเสิร์ตของจังหวัดสุพรรณบุรีเขานะครับอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยคนเรือนแสนนะเรือนหมื่นเรือนแสนมาอยู่ตรงนี้กันลองไปหาข้อมูลดูแล้วกันนะครับจัดทุกปีช่วงปลายฝนต้นหนาวหรือช่วงประมาณพฤศจิกาธันวาเขาจะจัดตรงนี้ตลอดนะครับเนี่ยถามว่ามันดียังไงนี่มาซื้อตรงนี้แล้วนะมาปลูกบ้านบางทีมาขายของได้ไหมลุง
ได้เลย
ขายของได้อ่าเรียกว่าโชห่วยได้
ได้
ของกินของฝากของชำร่วยได้หมดเลย
ได้
แล้วแถวเนี้ยครับลุงครับ อากาศเป็นไงบ้าง
อากาศ กำลังดีเลย
ลมดีเลย
ลมโชยเลย
ลมแรงทั้งปีไหม
ก็ทั้งปี
เอ๊ะลุงครับผมถามนิดนึงภูเขาข้างหลังลุงเด่นเนี่ยนะครับโอ้สวยมากมันไม่มีสัตว์ป่าเหรอ
ไม่มีแล้ว
ไม่มี
ไม่มี
คือเสือสิงห์กระทิงแรดก็ไม่มี
ไม่มีแล้ว
โอ้โหแล้วลมนี่แรงทั้งปีไหมเนี่ย
ก็โชยๆอย่างเงี้ย
โชยๆตลอดเลย
ใช่
จองลุงลุงพูดไม่ผิดนะจองแค่ห้าหมื่นจริงๆ
ห้าหมื่น
ทำไมมันถูกจังล่ะครับ หรือเอาแค่นี้พอละ
เอาแค่นี้
ให้เวลาจองนานไหมครับ
ก็สุดแล้วแต่ลูกค้า
สักเดือนหนึ่งอะ
ลูกค้าพร้อมอะไรก็ได้เลย
อ่าสมมติวันนี้มาปุ๊บวางห้าหมื่นอ่ะภายในเดือนหนึ่งไปโอนอะไรอย่างนี้ลุงก็ยังโอเคอยู่
ได้
อ่ะคุยง่ายๆเพราะโฉนดอยู่ในมือลุงเด่นหมดแล้ว
ใช่
อ่ะเดินไปท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอเบอร์ให้เรื่อยๆนะครับนี่ใครชอบฝากพิมพ์ชอบแล้วข้างหลังเนี่ยนะท่านผู้ชมมองทะลุไปนู่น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 บ้านเรือนประชาชนนู่นนะเห็นภูเขาอีกไหมเต็มไปหมดเลยนะครับแสดงว่ามาอยู่ตรงเนี้ยไม่เงียบเหงาแน่นอนโอ้โหลุงครับมันอยู่ภูเขาเยอะก็จริงแต่บ้านคนนี้มันก็ล้อมไม่หมดเนาะ
ใช่
อ่านี่ เอฟ ซี เพิ่งเข้ามาหนึ่งไร่เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ใช่
ใช่ไหมลุง
ใช่
เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันได้บรรยากาศอย่างนี้ได้วิวภูเขาอย่างนี้เลย ลุงครับแล้วเบอร์เนี่ยที่เห็นผมเห็นป้ายแดงๆในเบอร์ใครเขา
เบอร์เบอร์ลุงเอง
ขอเบอร์ลุงเด่นเลยเดี๋ยวไปเดินตรงป้ายกันหน่อยครับท่านผู้ชม
ใช่
ลุงแล้วตรงนี้เป็นประปาอะไรนะ
ประปาตรงเนี้ย
ใช่
ประปาหมู่บ้านน่ะ
เป็นประปาหมู่บ้าน
ใช่
แสดงว่าน้ำไหลแรงไหมอะ
น้ำน้ำแรง
แรงตลอดทั้งปีเลย
ทั้งกะปี
แสดงว่ามาอยู่เนี่ยน้ำไม่แห้งแล้ง
ไม่ไม่มีกันแรง
ไฟฟ้าล่ะ
ไฟฟ้าก็พร้อมจะเข้าอยู่แล้ว
ไฟไฟกระตุกบ่อยไหม
ไม่ไม่
ไม่ไม่กระตุกแล้วก็ไม่ตก
ไม่ตก
อ่ะแล้วโจรล่ะลุงโจรขโมย
โอ้ยโจรไม่มีเขตนี้
ทำไมอ่ะ
มันผู้ใหญ่เขาดีเขตเนี้ย
อ๋อชุมชนเข้มแข็ง
ใช่
ก็คือไม่ต้องกลัวเรื่องใครจะมาปล้นจะมาว่าอะไรกัน
ไม่ ไม่มีแล้วโจรขโมย
อ่าแล้วสงบไหม
สงบดี
ไม่วุ่นวาย
ไม่วุ่นวาย
อ่านี่ท่านผู้ชมนี่ดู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 ใครอยากได้นะครับลองมาเลือกเอาลองมาแล้วลุงเด่นเขาชมดูแล้วกันนี่ท่านผู้ชมดูนี่บ้านคนเยอะนะนี่วัวนี่ดูกันผมกันเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วมันอยู่ในสถานที่ที่ทำเลดีๆนี่เบอร์ลุงเด่นเลยใช่ไหมฮะ
เบอร์โรงเรียนเลย
อ่ะลุงเด่นยืนหน้าป้ายสักหน่อยหนึ่งท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่นะใครมองเห็นป้ายเห็นเบอร์ช่วยพิมพ์มานิดนึงนี่นะครับศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง แปด สาม เก้า หนึ่ง หนึ่งท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลยไล่ละ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน อ่า เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ลุงเด่นครับ ถ้าซื้อสักสองไร่ลดไหม
คุยกันได้
คุยกันได้อีก
ได้
อ้าวนี่ท่านผู้ชมใครใจดีนะพิมพ์พิมพ์มาหน่อยนะครับพิมพ์มานิดนึงนะครับพิมพ์มานิดนึงว่าเนี่ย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 คือเบอร์ลุงเด่นแกไร่ละเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันอยู่ที่ตำบลดอนคาอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีอยู่ในวิวหุบเขาเลยอยู่ในชุมชนเลยไม่ได้มีง่ายๆนะครับอ่านี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะสลับกับการดูให้ดูป้ายแกไปเรื่อยๆนี่เห็นไหมดูถนนดิถนนนี่ล้อมรอบไปหมดนี่นี่นี่แล้วดูมุมนี้ลุงเด่นยืนตรงนั้นก็ได้เดี๋ยวขอชมภูเขาหน่อยเนี่ยท่านผู้ชมใครว่าสวยบ้างอ่าใครว่าสวยฝากพิมพ์สวยมานิดนึงใครชอบใจฝากพิมพ์มาหน่อยอ่าอยู่อู่ทองสุพรรณนะไร่ละเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันจองห้าหมื่นบาทอำเภออู่ทองอ่าตำบลดอนคาลุงนี่หมู่อะไรนะ
หมู่ที่เก้า
หมู่ที่เก้าแหมชื่อนี่เป็นมงคลเลยครับหมู่ที่เก้านะครับนี่ท่านผู้ชมบางคนบอกเอ้ยหน้าจอมองเบอร์ไม่ชัดอ่ะเอาไปอีกรอบหนึ่งให้เต็มๆเลยนะครับนี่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 เอาไปเอาไปทำอะไรก็ได้เบอร์ลุงแกนะครับจะโทรหาเลยก็ได้ลุงแล้วอย่างนี้ไม่มานี่โอนจองได้ไหม
ได้เลย
ได้เลยนะ
ได้
นี่ท่านผู้ชมศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง แปด สาม เก้า หนึ่ง หนึ่งถือว่าคุ้มนะเจ็ดแสนกว่าบาทนี่อย่าเพิ่งคิดว่าแพงนะ ลุงเด่นผมขออนุญาตลุงเด่นนิดนึง ผมเห็นเจดีย์ยอดสูงๆข้างหลังลุงอ่ะ น่ะน่ะน่ะบนภูเขาอ่ะ คืออะไรอะครับ
จะเป็นมรดกเก่านะ
มรดกเก่า
ใช่
มนเขาเรียกว่ามณฑป
ใช่
อ่าอะไรเขาเรียกอะไรเรียกไม่ถูกวัดเขากำแพงเลย
ใช่
อ่าท่านผู้ชมอยากรู้ว่าแปลงนี้บางทีบางคนนะไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนเนี่ยพูดง่ายๆวัดเขากำแพงอู่ทองสุพรรณแล้วอย่างที่พูดอีกซ้ำอีกรอบหนึ่งตรงนี้สถานที่จัดคอนเสิร์ตสุพรรณฟิเวอร์นะครับของจังหวัดสุพรรณบุรีอยู่ตรงนี้นี่เองเดี๋ยวเดือนเนี่ยเนี่ยเดือนหน้าปลายเปิดก็ขึ้นขึ้นพุบพับพุบพับพุบพับอยู่หมดแล้วนะครับจัดคอนเสิร์ตกันเรือนคนเขาเรียกว่าเรือนหมื่นเรือนแสนก็จะมาท่องเที่ยวอยู่ตรงนี้กันลุงหน้าหนาวสวยไหมอะ
หน้าหนาวกำลังสวยเลยเขตเนี้ยสวย
สวยเลย อ่าสวยอย่างอย่างเงี้ยลุงผมถามนิดนึงคนส่วนใหญ่เนี่ยมีใครมากางเต็นท์แถวนี้ไหม
มีนะ
มีด้วย
มีเพราะต่างจังหวัดกรุงเทพอ่ะ
อ่า
กางเต็นท์
ทำไมเขาถึงมากางเต็นท์ตรงนี้กัน
มันอากาศกำลังดี
ถือว่าอากาศเขาเรียกว่าลมพัดโชยๆ
ใช่
อากาศหนาวสบายเลยลุงถามนิดนึงข้างหลังลุงนี่เส้นนี้ไปไหน
เส้นเนี้ย
อ่า
ออกถนนใหญ่เลย
ออกถนนใหญ่ได้อีก
ถนนใหญ่
เอ่อแสดงว่าที่ของเราเนี่ยถนนมันรอบด้าน
ใช่
ไปทางไหนก็ไปได้เลย
ได้หมดทุกทุกที่เลย
อ่าขอบคุณมากท่านผู้ชมแอปสีดำ หนึ่งพัน หนึ่งพัน คนแล้วนะครับที่เข้ามาชมกันนะครับนี่เบอร์แกนะเบอร์ลุงจดไว้ก่อนพิมพ์ไว้ก่อนแคปหน้าจอไว้ก่อนไร่ละ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นไปโฉนดคุดแดงลุงเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ดูโฉนดลุงเลยลุงเอาออกมาสักแผ่นหนึ่งได้ไหมฮะ อ่าสักแผ่นหนึ่งสักแผ่นหนึ่งนี่นี่นี่หมุนหน้าหมุนหลังซะหน่อยอยากจะรู้ที่ของจริงหรือของปลอมนี่กลับด้านกลับหลังหน่อยนี่ของจริงเลยนะครับ แล้วอย่างนี้ครับลุงเด่นครับซื้อเช้านี่บ่ายไปโอนได้ไหม
ได้เลย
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 โอ้ไม่เขาเรียกว่าท้าทายกันเลยแสดงว่าโฉนดพร้อม
พร้อมโอนเลย
อ่าแล้วอย่างนี้ไฟฟ้าผมยังไม่เห็นผ่านหน้าที่เราละครับลุง
ไฟฟ้าเนี่ยพร้อมจะเข้าอยู่แล้ว
นี่ท่านผู้ชมมองดูนะ
เนี่ยนะหลักไฟเนี่ยพร้อมจะ
กำลังขยายเขตมานะครับอ่าอยู่ในชุมชนไม่โดดเดี่ยวนะครับอย่าหาว่าโดดเดี่ยวเดียวดายนะครับนี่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 ภูเขานี่ยังเขาเรียกว่าทอดกายสวยในพื้นที่เลยนะครับอ่าใครสนใจจะยังไม่มาจะโอนจองมาก็ได้ลุงแล้วอย่างเงี้ยมาวางมัดจำกับลุงเดชห้าหมื่นเนี่ย ทำสัญญาไหม
ทำสัญญา
ไม่โกงแน่นอน
ไม่โกงแน่นอน
อ่ามี เอฟ ซี ถามลุงเด่นครับน้ำท่วมไหมอะ
ตอนนั้นน้ำท่วมนี่ก็หมดเลยประเทศไทย
ยังไงก็ไม่ท่วม
ไม่ท่วม
ไม่ใช่ลุงคนเนี่ยนะเดี๋ยวนี้เขาจะซื้อบ้านกันสักหลังหนึ่งนะซื้อที่สักแปลงหนึ่งเขาก็ต้องเช็คให้ละเอียดอะเนาะ
<laughs> อืม
ว่าน้ำท่วมไหมไม่ใช่ว่าหนีจากหนีเขาเรียกว่าหนีเสือป่าจระเข้หนีจากอีกที่หนึ่งมาเจออีกที่หนึ่งก็ไม่อยากเป็นอย่างนั้น ชัวร์เลยว่าไม่ท่วม
อยู่บนยอดเขาแล้ว
ลุงเด่นอยู่เป็นคนจังหวัดอะไร
คนที่นี่เลย
คนที่เลยเกิดมานี่ไม่เคยเห็นน้ำท่วม
ใช่ ไม่เคยเห็นน้ำท่วม
อ่าโอเคสบายใจได้ไปลุงเดี๋ยวเราเดินไปที่เก่ากันสักแป๊บหนึ่งแต่ก่อนจะไปท่านผู้ชมแคปหน้าจอเบอร์ลุงแกไว้นะ อ่ะลุงเด่นครับผมลองของลุงนิดนึงลุงไม่ต้องมองป้ายก็ได้เบอร์ลุงเด่นเบอร์อะไรนะ
ศูนย์แปดห้า สี่สองแปดสามเก้าหนึ่งหนึ่ง
อีกสักรอบสิครับ
ศูนย์แปดห้าสี่สองแปดสามเก้าหนึ่งหนึ่ง
ก็แสดงว่าเบอร์เนี่ยในป้ายก็เป็นเบอร์ลุงเด่นจริงๆ
ใช่
อ่าใครสนใจยังไงก็เนี่ยเดี๋ยวทางแอดมินก็จะขึ้นเบอร์ให้ตลอดเวลานะครับก็โทรมาแล้วกันมาโออ่าเขาเรียกว่ามาชมมาจองได้ตลอดเวลามาวันไหนเหมาะสุดลุงครับ
พร้อมทุกวันเลย
พร้อมทุกวัน
ตามสะดวกเลย
นี่เอาง่ายๆว่าคนซื้อสะดวกเมื่อไหร่โทรมา
ได้เลย
อ่ะลุงลุงเดินกันไปตรงนู้นนิดนึงครับเดินกันไปเรื่อยๆอีกครั้งหนึ่งจะไปดูภูเขากันนะครับท่านผู้ชม ลุงแล้วแถวนี้สมมุติผมเป็นคนซื้อครับ ขึ้นไปเก็บเห็ดได้ไหม
ได้เลย
ตำรวจจับไหม
ไม่จับ
เอาทำไมล่ะ
มันของชาวบ้านเขาธรรมดาอยู่แล้วเห็ดกับหน่อไม้อะ
ไปยิงช้างได้ไหม
โอ้ช้างช้างไม่มีให้ยิงแล้ว
ไม่มีให้ยิง
<laughs>
สัตว์ป่าเราต้องอนุรักษ์ไว้
สัตว์ป่า
อ่าเอาง่ายๆว่า เรียกว่าถ้ามาแล้วก็มาช่วยกันอนุรักษ์แล้วกันนะครับมาถ่ายรูปมาเรียกว่าดูวิวสวยๆนี่ก็ถือว่าเป็นบุญตาแล้วลุงครับทิศเหนือทิศใต้ไปทางไหนนะ
ทิศเหนือทิศใต้เหรอ
อ่า
ทิศทิศเขาทิศตะวันออก
แสดงว่าแสงอาทิตย์เนี่ยขึ้นตรงภูเขาเลย
ใช่
อ้าวอย่างนั้นก็ถือว่าอ่าเขาเรียกว่าเปิดหน้าต่างมาหันหน้าไปทางภูเขาเช้ามานี่ก็เห็นแสงอาทิตย์เลย
เออแสงอาทิตย์ก็โผล่ขึ้นเขาแล้ว
เอ๊ะลุงเด่นครับ ผมถามแบบคนไม่รู้อีกนะแล้วอย่างเงี้ยน้ำป่ามันไม่มีมาหรอ
โอ้น้ำป่าไม่มีมาแล้ว
ไม่มีมา
มันไปทางอื่นหมด
อ้าวสบายเลยท่านผู้ชมนี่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 ไม่ใช่อ่านี่ไลฟ์สดสดเลยนะครับนี่เป็นของสดเลยนะฮะท่านผู้ชมมองเอาแล้วกันนะครับอ่าผมมาอยู่กับลุงเด่นนะครับแปลงละหนึ่งไร่เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับอยู่ที่ตำบลดอนคาอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีอยู่ตรงข้ามกับที่ดินที่เขาจัดคอนเสิร์ตสุพรรณติเวลกันตรงนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงข้ามเลยข้ามถนนก็ถึงเลยเพราะฉะนั้นหาไม่ยากนะครับอ่ะก็ขอให้ทุกท่านผู้ชมเดี๋ยวเดินกันไปเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี บอกว่าอ่าไม่เชื่อหรอก อ่าโอเคไม่เป็นไรครับเขาบอกไม่เชื่อราคาไม่เชื่อแล้วปล่อยเอาไว้เขาครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอ่ะลุง ลุงครับแล้วอย่างนี้นะครับ ห่างจากสุพรรณตรงนี้กี่กิโล
ห่างสุพรรณก็สามสิบกิโล
สามสิบกิโล เอ่อจากนี้เป็นสุพรรณน่ะนะ
ส่วนไปสุพรรณไปตัวตัวตัวเมืองแหละ
อ่ะ ตัวเมืองเลย
เมืองสุพรรณ
สามสิบกิโลแล้วจากกรุงเทพเมื่อกี้ลุงบอกว่าร้อยต้น
ร้อยร้อยร้อยเจ็ดเจ็ดหน่อย
ๆโอ้ เอ๊ะลุงครับถามนิดนึงแถวนี้มีฟาร์มไหมอ่ะ
มีฟาร์มไหม ไม่มีฟาร์ม
ฟาฟาร์มหมูมีไหม
ฟาร์มหมูไม่มี
ไก่เป็ดไม่มี
ไก่เป็ดไม่มี
แสดงว่ามาอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวเรื่องฟาร์ม
ฟาร์มไม่มี
อ่าอ่ะเดี๋ยวเดินกันไปเรื่อยๆนะครับ อ่านู่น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  เดี๋ยว ลุงเด่นพาไปเดินดูในที่เรานิดนึงผมอยากเข้าไปในที่เราอะนะครับอ่านี่นี่ท่านผู้ชมลองดูแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันนะครับ อ่าดินดินดีไม่ได้ครับลุง
ดินดี
ถือว่าดีเลยนะ
ดินเดิมๆเลยอะ
อ่าดินเขาเรียกว่าดิน original เดิมๆเลยนะท่านผู้ชมนี่นี่นี่ให้ดูบรรยากาศเดี๋ยวเราจะเดินไปกับลุงเด่นกลางที่อยู่เอ๊ะลุงครับแปลงนี้กี่ไร่
แปลงละหนึ่งไร่
แปลงที่เรายืนอยู่เนี่ยนะ
ใช่
ตรงนี้ก็หนึ่งไร่
หนึ่งไร่
ทำไมมันกว้างจังล่ะครับ
เออกว้างนะ
เอ๊ะลุงผมถามอีกเมื่อกี้บางคนเขายังไม่เชื่อลุงนะครับ เราแถมเอ่อรั้วให้หมดเลย
รั้วทุกด้านเลย
อ่าจองแปลงละห้าหมื่นท่านผู้ชมจองแปลงละห้าหมื่นเท่านั้นนะครับห้าหมื่นนี่คือเป็นเจ้าของได้เลยห้าหมื่นแล้วลุงครับสมมุติว่าเดือนหน้าโอนเนี่ยจองวันนี้พรุ่งนี้มากางเต็นท์นอนได้ไหม
ใช่ ได้เลย
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
อ่านี่ท่านผู้ชมอย่างสวยเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันไม่หนีหายไปไหนนะเบอร์ลุงเด่นเดี๋ยวผมพูดให้อีกรอบหนึ่งนะครับเบอร์ลุงแกนะศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง แปด สาม เก้า หนึ่ง หนึ่งอ่าท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง แปด สาม เก้า หนึ่ง หนึ่ง ลุงครับแล้วอย่างนี้นะฮะ ถ้าเกิดคนซื้อที่กับลุงเด่นตรงนี้แล้วเนี่ยเขากำแพงอู่ทองสุพรรณบุรีใกล้ๆที่เขามีจัดคอนเสิร์ตสุพรรณเทเวลอะไรของลุงเนี่ยนะครับสมมุติว่าคนเขาซื้อไปแล้วนะครับลุงเขาอยากจะปลูกบ้านเขาอยากจะขุดบ่อลุงมีผู้รับเหมาแนะนำไหม มีด้วย
มีด้วย
เป็นไงนิสัยใจคอดีไหม
นี่ นี่สายใจคอดี
ไม่โกง
ไม่โกง
อ้าวแสดงว่าคนกรุงเทพหรือคนปริมณฑลมาซื้อตรงเนี้ยไม่ต้องกลัวว่าซื้อแล้วจะหาคนปลูกบ้านหาช่างปลูกบ้านไม่ได้ไม่มี
ไม่มีช่างเยอะ
ขุดบ่อได้ไหม
ขุดบ่อก็ได้
ขุดบ่อเอ่อเขาเรียกว่าขุดบ่อเลี้ยงปลาขุดบ่อเก็บน้ำได้เลย
ได้ ได้
อ่าราคาเต็มไร่แล้วเท่าไหร่ราคาปกติลุงขายเท่าไหร่นะ
เจ็ดเก้าเก้า
เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันอ่าในราคานี้เลยนะครับผมอ่ะลุงเด่นมีอะไรอยากฝากท่านผู้ชมสักหน่อยหนึ่งไหม
ใช่ ก็ ไม่มีอะไรจะบอกแล้วล่ะ
ก็ชอบก็มาชมกัน
เออก็ก็มาชมกัน
อ่าที่ดินอย่างนี้ไม่ได้มีง่ายๆนะครับท่านผู้ชมอ่ะวันนี้ผมขอบคุณลุงเด่นมากผมบอยสิทธิราชก็ขอให้ลุงเด่นเนี่ยขายดิบขายดีขายได้ไวอย่าลืมนะครับใครสนใจที่ดิน เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน โทรมาหาลุงแกได้เลย ศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง แปด สาม เก้า หนึ่ง หนึ่ง ให้ดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่งอู่ทองสุพรรณบุรีนะครับรั้วรอบด้านนะครับไฟฟ้ามีประปามีเพื่อนบ้านรอบด้านหมดแล้วก็หมดเลยนะครับอ่าผู้รับเหมาไม่โกงแต่แพงใช่ไหมต้องมาดูครับต้องมาดูนะครับอ่าต้องมาดูแล้วกันนะครับคุณคนนี้รู้สึกว่าจะ <laughs> คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์เนาะอ่ะโอเควันนี้ขอบคุณลุงเด่นมากนะครับขอให้ลุงเด่นมีความสุขและท่านผู้ชมเนี่ยมาซื้อตรงนี้อย่างหนึ่งเขาเรียกว่าปลูกบ้านปลูกเรือนได้อย่างเรียกว่า สร้างอนาคตได้อย่างมีความสุขแล้วกันอ่ะวันนี้ขอบคุณลุงเด่นมากเลยนะครับ อ่ะขอบคุณมากครับลุงเด่นครับสวัสดีครับ เบอร์ลุงเด่นเนาะลุงเด่นมีคนขอเบอร์อีกรอบหนึ่ง
ศูนย์แปดห้า